ครับ เดี๋ยวเราจะแวะเข้าไปชมวัดราสิยาราม นะครับ บ้านไก่คำ ตำบลไก่คำอำนาจเจริญสักหน่อยมันมีสองซุ้มนะครับ ซุ้มประตูพระพุทธศรีลาคำตรงนี้ อีกทางหนึ่งก็เข้าได้มันคนละซุ้มกัน นะครับ แต่ทางนี้ทางไม่ค่อยดี เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่หน้าโบสถ์เก่า เราจะไปดูโบสถ์เก่าสิม สิมสมัยโบราณนะครับ เข้าไปดูสิมสมัยโบราณที่อยู่ในวัดนี้นะครับ เป็น ที่ เอ่อล่ำลือกันว่าเป็นของเก่าประจำจังหวัดอำนาจเจริญจุดหนึ่งที่หนึ่ง ที่เขาขึ้นทะเบียนโบราณสถานไว้แล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่ หน้าโบสถ์ หรือสิมเก่าเลยครับ ครับทางเข้ามาก็ค่อนข้าง ยังไม่ได้ลาดยางแต่มันลาดซีเมนต์อยู่ตอนท้ายก่อนจะก่อนจะถึงประตูเข้าวัด นะครับ ก็ถือว่าทางดีใช้ได้นะทางดีใช้ได้ครับ ยังมองเห็นประตูวัดอยู่ไกลๆนะเดี๋ยวเราก็ เข้าไปในวัดแล้วก็ไปดูที่ว่าสิม ที่ว่าเนี่ยมันมันคืออะไรนะครับ สิมแล้วก็ได้ยินข่าวว่าเป็นโบราณสถาน ที่สำคัญของวัดนี้มีมาหลาย หลายสิบปีเกือบร้อยปีแล้วครับ เราจะจอดรถตรงนี้ เราจะจอดรถตรงนี้ ครับ จอดรถเสร็จแล้วก็ลงมาก็จะเห็น เป็นป้ายนะเป็นป้ายที่เขาแสดงเรื่องของ สิม สิมก็คืออุโบสถนะครับอุโบสถ เนี่ยป้ายเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะกลับมาดู เดี๋ยวจะไป ดูสิมก่อนนะครับ ตรงนี้คือสิมนะครับ เดินมาทางนี้คือสิม นะครับ สิมของวัดนี้อยู่ตรงนี้เองนะฮะ นะครับ เราเดินไปดูจากข้างหน้า เดินดูจากข้างหน้าหน้าสิม นะครับ อันนี้คือสิม สิมก็คือโบสถ์เก่า โบสถ์เก่าตรงนี้นะครับ นี่ครับ ก็ค่อนข้างเก่ามากจริงๆแต่สมัยโบราณเขา ทำโบสถ์ น่าจะใหญ่ขนาดนี้ก็ถือว่าใหญ่มากแล้ว นะครับ นี่ก็ได้รับการดูแลอยู่แต่ค่อนข้างที่จะไม่บูรณะ มากมายเท่าไหร่เสาก็แตกเลยนะไม้บางอันก็หลุด นะครับเราเห็นว่ามี มีหลัก มีเขตนะครับมีเขต คงจะเป็นเขตวิสงครามสีมาสมัยก่อน แคบๆนะมีปัก นะครับปักหลักเขตวิสงครามสีมา ฝั่งโน้นก็มี หลังคาเป็นสังกะสี สมัยก่อนเป็นไม้นะ ส่วนมากเป็นไม้เข้าใจว่าคงคงจะเปลี่ยน จากไม้มาเป็นสังกะสีนะครับ อันนี้คือด้านข้าง นะครับ ดูตรงนี้ ข้างหน้า ขึ้นไปดูข้างบน ก็ล็อกกุญแจเข้าไม่ได้แต่เราดูข้างบนจะมี เรื่อง ภาพเขียนภาพเขียนน่าจะเป็นเรื่องพระเวสสันดร พระยามารยมพระเจ้า พระยาอะไร มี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 เขียนไว้ด้วยเหมือนกัน เล่าเรื่องนะครับ เล่าเรื่อง อันนี้คือ ภาพเขียนที่เขา เขียนไว้นะครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูด้านข้างอีกข้างหนึ่ง ครับอันนี้คือด้านอีกข้างหนึ่ง ด้านที่เราเดินเข้ามานะครับอันนี้เป็น สิม ข้างในมี เปิดไม่ได้ก็ เราดูตรงนี้ ข้างในมีพระพุทธรูป องค์ใหญ่ มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่นั่นนะ ครับ มีพระพุทธองค์ใหญ่แล้วก็ ก็หน้าต่างก็จะมีพระ ที่หน้าต่างนะครับ ดูด้านหลัง ไม่มีเขต กับก็จะมีหลัก หลักพัทธสีมาแบบนี้สามหลัก ด้านข้าง ด้านข้างมีสองเข้าใจว่าหลุดไปแล้วหลักหนึ่ง นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นโบสถ์ใหม่นะครับ จะเป็นโบสถ์ใหม่ อันนี้ สร้างฝั่งตรงกันข้าม กับโบสถ์เก่านะครับ แล้วก็ด้านด้านข้างอีกด้านหนึ่งตรงนี้เขา กำลังก่อสร้างเป็นศาลาหลังใหญ่ ขึ้นโครงเป็น เสา เที่ยวนี้สร้างใหญ่ยาวมากเลยศาลาหลังนี้นะครับ อันนี้ ก็ ชิดๆกันไม่ไกลกันชิดๆกัน วัดนี้ก็เป็นวัดที่ห่างจากตัว อำเภอเมืองมาก็ประมาณหกกิโลเมตร ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะ ไม่ใช่เป็นวัดในเมืองเป็นวัดบ้านนอกดู สภาพการเป็นอยู่บริเวณแล้วก็ไม่ค่อยพัฒนาเท่าที่ควรกับ เขาก็ศักยภาพของของวัดก็ไม่ค่อยมีพระเณร ไม่ค่อยมีพระเณรแต่ว่าชาวบ้านก็เป็นหมู่บ้านใหญ่นะครับอยู่ทางฝั่งนี้ เป็นหมู่บ้านใหญ่พอสมควร ครับก็กำลังพัฒนากำลังพัฒนา นะครับกำลังพัฒนาเดี๋ยวเราเดินไปดูที่ป้ายประวัติของสิม อันนี้เป็นบริเวณนะ ฝั่งนี้เป็นบริเวณครับเดี๋ยวไปดูป้ายที่สิม ที่เขาเขียนประวัติ อันนี้คือป้ายที่เขียนประวัติสิมเก่า สิมก็คือโบสถ์นั่นเองนะครับ เป็นสิมขนาดเล็กเป็นอาคารสี่เหลี่ยมผืนผ้า กว้าง ห้าจุดเจ็ด ยาว เก้าจุดสาม เมตร สูง หกจุดหนึ่งห้า เมตร นะครับเป็นสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นอีสาน หันหน้าไปทางทิศตะวันตก มีการเขียนรูป แต้มสีเรื่องพระมหาเวสสันดรจริงๆพระมหาเวสสันดรชาดก นะครับ เดิมมุงด้วยไม้ตอนนี้มุงด้วยสังกะสี เดิมมุงด้วยไม้ มีราวบันไดรูปสัตว์โบราณคล้ายพญานาค ไม่ว่าพญานาคเป็นสัตว์โบราณคล้ายพญานาค นะครับ ผู้สร้างก็คือ ยากรุไตผู้สร้าง นะครับ ยาครูแดงยาครูไตผู้สร้าง สร้างเมื่อปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ใช้เวลาสร้างสี่ปีใช้งบประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาท หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาท อันนี้ภาพเขียนจากการบอกเล่า นะครับ ตรงกับรัชกาลที่หก เขียนเรื่องมหาเวสสันดรชาดก กล่าวถึงพระเวสสันดรมัตสีชาลีกนามุ่งสู่ ป่าเขาคีรีวงกต นะครับกล่าวถึงชูชก นะครับ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด งบประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด บาท อันนี้พระพุทธรูปที่อยู่ในสิม ประดิษฐานศีลคำว่าประดิษฐานอยู่ในอุโบสถสิมเก่า หล่อด้วยปูน ลงรักปิดทอง นะครับ อันนี้คือพระพุทธรูปก็จะว่าอยู่ใน อยู่ในโบสถ์เหมือนกัน สาม พุทธลักษณะศิลปะลาวล้านช้าง ปางมารวิชัยนะครับ ก็สวย สวย ดูนะดูรูปสวยมาก สวยมากครับเราก็ดู รูปแล้วก็ดูสภาพวัดทั่วไป ก็คงจะจบแค่เราดูสภาพวัดทั่วไป นะครับ อันนี้มีหอระฆัง มีลานวัดแล้วก็มีศาลา นะครับ ครับก็คงจะ รีวิวแค่นี้สั้นๆนะครับไม่ยาวมาก เราได้เห็นสิมเก่า ก็ ถือว่าอายุ นานมากแล้วแต่ว่าขาดการบูรณะพอสมควร นะครับ ก็โอเคครับขอจบไว้เพียงแค่นี้สั้นๆนะครับนี่ทางออกเดี๋ยวเราจะออกทางนี้ ขอบคุณครับ